โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะเดินกันไปต่อนะคะ
Can you see the ski lift there?
นี่
There where we go there where the ski lift starts, at the bottom of the ski lift.
Let's go. ตอนนี้นะคะทุกคน เราก็เดินมากันเกือบจะ2 ชั่วโมงแล้วนะคะ จะบอกว่าเส้นทางที่เราเดินไม่ใช่ง่ายๆนะคะ แต่ว่าก็สวยแล้วก็สนุกมากเลยค่ะ คิดว่ากลับไปบ้านเย็นนี้นะคะ ต้องสลบกันแน่ๆเลยค่ะ อันนี้พี่เหม่งนะคะ กับคุณพ่อปู่ของเพื่อนนะคะ เดินตามหลังมา จะบอกว่าเหนื่อย เหนื่อยมาก แต่ก็สนุกมากเหมือนกันค่ะ อยากจะเอาบรรยากาศสวยๆ หิมะขาวๆ มาฝากเพื่อนๆทุกคนนะคะ เดี๋ยวออกไปเดินเล่นด้วยกันต่ออีกนะคะ อุ้ย Yeah. Belle, can you make it? I just wanna see it. <laughs> Wow. Yeah, and you? Wow, super yarn.
What percent? What percent? Oops.
Mit
Yeah. How was it?
You never saw
Uh-uh. No, so that's why I like it. <sighs> Look at on the tree too. <sighs> หลังจากที่เราเดินกันแบบสมบุกสมบันมานะคะ ตอนนี้ก็มาเดินทางที่ดีขึ้นหน่อยนะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นทางที่เขาทำไว้เพื่อที่จะเป็น cross country ski นะคะ เราจะไปกันที่ตรงนู้นนะคะ ที่ข้างบนนู้นค่ะ ไปดูกันนะคะว่า จะเป็นยังไงบ้างนะคะ เพื่อทุกคนเรายอมเหนื่อยค่ะ สภาพของแต่ละคนนะคะ หลังจากเดินมา
We walk too slowly.
We long we long we long we how long we walk already? 2 hours?
No less.
Really?
1 hour.
ไหน นี่นะคะ หลังจากที่เดินมากัน ชั่วโมงหนึ่งได้เนาะชั่วโมงครึ่ง หลังจากเดินมาชั่วโมงถึงชั่วโมงครึ่งนะคะ แต่ละคนก็ นี่ค่ะ
เดี๋ยวไม่เหนื่อยค่ะ
คนนี้เขาเป็น snow girl นะคะ เขาจะไม่เหนื่อยนะคะ แต่คุณผู้ชายทั้งสองคน นอนราบแล้วค่ะ แต่ว่า เราโชคดีมากๆเลยค่ะ จะบอกว่า อากาศดีมากๆ บรรยากาศดีมากเลยค่ะทุกคน โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้ เราก็เดินกันมาเกือบถึงครึ่งทางแล้วค่ะ เราจะไปกันที่ ตรงนู้นนะคะ ที่เป็น ตรงนู้นนะคะ ที่เราเห็นเป็น เหมือนเป็นบ้านตรงนั้นนะคะ มันจะเป็น รีสอร์ทค่ะ เราจะเดินจากที่ ตรงนี้นะคะ เพื่อที่จะไปพักตรงรีสอร์ทตรงนั้นนะคะ ทุกคน ตอนที่เรามานะคะ แดดเริ่มออก แต่ตอนนี้แดดไม่มีแล้วค่ะ แล้วก็หิมะเริ่มตกลงมาปล่อยๆแล้วค่ะ นี่นะคะคือทีมของเราที่กำลังจะเดินไปนะคะ <laughs> ตอนนี้หิมะเริ่มตกแล้วนะคะทุกคน พักนะคะ ลมเริ่มแรงแล้วด้วยค่ะ เดี๋ยวเราต้องรีบเดินกันแล้วนะคะ นี่นะคะ ทีม hiking ของเราวันนี้ค่ะ เดินเรียงแถว เป็นระเบียบเรียบร้อยดีมากเลยค่ะ หิมะเริ่มตกลงมาปล่อยๆแล้วนะคะทุกคน เราต้อง รีบเดินกันนิดนึงแล้วค่ะ เพื่อที่ จะไปถึงที่ รีสอร์ทนะคะ ก่อนที่หิมะจะตกหนักกว่านี้ค่ะ นู่นนะคะรีสอร์ทของเรา นี่นะคะ ตอนนี้แดดไม่มีแล้วค่ะ มีแต่หิมะแล้ว ตอนที่เรามา อากาศดีมาก แดดออก แต่ตอนนี้นะคะ ไม่มีแดดแล้ว
Apple?
ยา
Make jump now. Yeah, I will make a jump down here.
Nein, bitte. Du kannst nicht.
อาซะ ไอ้ว้าว <laughs> Super Yan.
He will stuck now.
<laughs> Can do house. <laughs> Web you want? Wow. Bravo. <laughs> Das war sehr schön. เดินต่อกันค่ะทุกคน <laughs> และตอนนี้นะคะทุกคน เราก็ ใกล้ไปถึงที่พักแล้วนะคะ เราจะไป พักกันที่ ร้านอาหารนะคะ ตอนนี้เราต้องเดินขึ้นเขาค่ะ โอ้ ค่อนข้าง ชัน แล้วก็ เหนื่อยมากๆเลยค่ะ Oh, it's warm. Yeah. นี่นะทุกคน เราเดินกันมาไกลมากเลยนะคะ และตอนนี้นะคะ ในที่สุด เราก็มาถึง จุดพักของเราแล้วค่ะ ตอนนี้ เรามาถึงที่ รีสอร์ทแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไป พักเบรกเอาแรงนะคะ ที่นี่นะคะ เดี๋ยวเขาไปดูนะคะว่า ที่นี่มีอะไรบ้างนะคะทุกคน โอ้โห อันนี้นะคะก็จะเป็น cable car นะคะที่ เราสามารถขี่ขึ้นไปข้างบนแล้วก็เล่นสกีลงมาข้างล่างได้นะคะ เย้ ในที่สุด เราก็มาถึงที่พักแล้ว เราจะได้พักกันแล้วค่ะ นี่นะคะ นี่นะคะเขาก็จะขึ้นไปกันแบบนี้นะคะ เรามาถึงที่พักกันแล้วค่ะทุกคน เข้าไปพักกันนะคะ ตอนนี้เรามานั่งพักเอาแรงกันที่รีสอร์ทนะคะ
มีสอง option
บรรยากาศตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
หิมะตกค่ะ
แล้วเราก็เข้าไปนั่งข้างในไม่ได้นะคะ เราต้องนั่งอยู่ข้างนอก <laughs> เออพอตู่
A few moments later.
ตอนนี้กำลังเดินกลับไปที่รถกันนะคะทุกคน เดินกลับทางเดิม จะเห็นว่า ตอนที่เราขามานะคะ อากาศจะดีมากเลย มีแดดออกด้วย แต่ตอนนี้ขากลับค่ะ แดดไม่มี แถมหิมะตกอีกต่างหากค่ะ แต่ว่าก็ไม่หนาวเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าถ้าเราเดินเรื่อยๆ ก็จะไม่หนาวค่ะ หมดแรงแล้วค่ะ หมดแรงแล้วค่ะ จากที่ตอนแรกกระดีกระดา ตอนนี้หมดแรงกันแล้วค่ะหิมะตก เส้นทางในการเดินกลับไปที่รถของเรานะคะทุกคน ตอนนี้ อากาศเริ่มโอเคแล้วค่ะ ตอนนี้อากาศก็เริ่มโอเคแล้วค่ะ หรืออาจจะเป็นเพราะว่าเราเดินเยอะนะคะ ก็เลยตอนนี้ไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่ แต่ว่าบรรยากาศข้างทางก็ยังสวยเหมือนเดิมค่ะทุกคน <laughs> อักตุ้ง <laughs> ในที่สุดนะคะทุกคน เราก็มาถึง รถของเราแล้วค่ะ การเดินทางอันแสนยาวไกล ได้สิ้นสุดลงแล้วนะคะ เราเดินกันนะคะ ทั้งไปและกลับ รวมระยะเวลาได้ประมาณ 2 ชั่วโมงค่ะทุกคน เหนื่อยมาก แต่ก็ สนุกมากเหมือนกันค่ะ โอเคค่ะ เปิ้ลหวังว่า ทุกคนจะ สนุกไปกับพวกเรานะคะ พาทุกคนมาเดิน เล่นบนหิมะนุ่มๆนะคะ แล้วก็ชมบรรยากาศ สวยๆที่ เมือง เซเนสนะคะ ตอนนี้เราก็ถึงที่รถของเราแล้ว ได้เวลากลับบ้านแล้วค่ะทุกคน บ๊ายบาย